สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง DIY_BY_KAT นะคะ วันนี้จะพามาทำผ้ามัดย้อมจากใบเตยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ จะมีใบเตย ผ้าที่ใช้ในการย้อม หนังยาง กรรไกร ที่คีบ แล้วก็ทัพพีค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำใบเตยนะคะ ไปหั่นค่ะ และนำไปต้มนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาพับผ้ากันค่ะ เราจะมัดเป็นแบบเป็นจุกนะคะ มัดตามใจชอบได้เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปแช่ได้เลยค่ะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ พอเราแช่ครบแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่น้ำสะอาดค่ะ แล้วก็แกะหนังยางออกนะคะ
บ่ถ่ายแบบนั้นก็ได้ บ่เดี๋ยวเฮ็ดเองก็ได้ดอก
พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปตากให้แห้งค่ะ พอเรานำไปตากให้แห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้ลวดลายที่เป็นแบบนี้นะคะ สีมันอาจจะอ่อนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะแช่ไว้เร็วเกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะ